วันนี้พี่บิ๊กมาแจกสูตรเค้กกล้วยน้ำว้าทำกินกันที่บ้านได้ง่ายๆนะครับ สูตรวันนี้ไม่ใช้เตาอบเลย กล้วยที่ใช้วันนี้นะครับ ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกงอม วันนี้ใช้อยู่ทั้งหมด สามร้อย กรัม เราก็บดบดขยำขยำกล้วยให้เป็นเนื้อที่ละเอียดนะครับ ใส่น้ำมะนาวลงไปครึ่งช้อนชาครับผม ผสมให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลยครับ ต่อมาให้เราใส่ไข่ไก่เบอร์สอง สามฟองนะครับ ลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายขาวครับหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ ตีส่วนผสมให้เข้ากันครับ ตีให้น้ำตาลของเราละลายดีเลยนะครับผม ใส่น้ำมันพืชครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรครับ คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลยครับผม วันนี้นะครับพี่บิ๊กจะใส่เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมครับผม ตามด้วยเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาครับผม ผงฟูนะครับ ครึ่งช้อนชาเหมือนกันครับ ค่อยๆคนนะครับ ส่วนผสมของเราให้เข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับผม ใส่กล้วยที่เราบดไว้ก่อนหน้านั้นลงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันดีอีกรอบหนึ่งครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับ ทาน้ำมันพืชให้ทั่วพิมพ์เลยครับ ใส่แผ่นรองอบลงไปครับ ทาน้ำมันอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากนั้นนะครับก็เทส่วนผสมของเราลงไปเลยครับผม เดี๋ยวพี่บิ๊กจะแบ่งไปใส่กระทงกระดาษไขด้วยนะครับ นำกล้วยมาสไลด์แล้วก็วางเป็นท็อปปิ้งแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับผม เทใส่กระทงกระดาษไขแบบนี้นะครับผม เราก็จะนำมาอบใส่หม้อแบบนี้เลยครับผม วางตะแกรงลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอุ่นหม้อก่อนเลยนะครับ ให้ใช้ไฟกลางในการอุ่นนะครับ พักไว้ประมาณ ห้า นาทีครับผม หลังจากนั้นก็ใส่ส่วนผสมของเราลงไปเลย จากนั้นก็ให้หรี่กลับมาใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะครับ เราจะอบเค้กกล้วยน้ำว้าไว้แบบนี้นะครับ เป็นเวลา สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็เปิดฝาหม้อออกได้เลยครับ ส่วนผสมที่เหลือเราก็นำมาอบเหมือนเดิมครับ รอบนี้เราจะอบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับผม หลังจากนั้นก็นำมีดมาแบ่งไปกินได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเค้กกันนะครับ ว่าเนื้อเค้กเป็นยังไงนะครับ เนื้อเค้กก็นุ่มๆครับ ไม่ได้แข็งจนเกินไป ในส่วนของที่อยู่ในกระทงก็เนื้อเหมือนกันเลยนะครับ